โอ้ยตกใจ เฮ้ย
ขอบคุณมากค่ะพี่
เดี๋ยวมึงกับกูทำงานกันเป็นทีม
ได้
เดี๋ยวกูเข้าไปยังไงมึงเข้าไปอย่างนั้น
ได้ ทำไง
คุณคะ
จ๋า
ขอบคุณมากเลยนะคะถ้าไม่ได้คุณมาช่วยไว้ฉันคงแย่แน่เลย
เขาว่าคำว่ารักเริ่มแรกจากตัวรอแล้วแตกหนอจากรอเป็นกอไก่ไม่หันหน้ากาศหันกลางระหว่างใจจึงจะได้คำว่ารักสลักสวง
I love you จริงๆไม่กิ้งก่อ I ไม่หลอกให้ you นั่นไหลหลง I love you จริงๆแม่โฉมยงช่วยก้มโค้งเก็บสบู่ให้ I ที
หากแม้นมอดมวยสิ้นดินฟ้าสตาดับ the sun ลับขอบฟ้าหมดราศีหาก the moon สิ้นแสงยามราตรีตัว I นี้ยัง love you เพียงคนเดียว
เพียงแค่นี้แค่นี้จากแค่ไหนเพียงแค่นี้แค่ไหนจากแค่นี้เพียงแค่นี้แค่นี้แทบขาดใจเพียงแค่นี้แค่ไหน อ้าวยืนรอที่อะไรมีแค่นี้
เขาว่าเก้าอี้มีสี่ขากีตาร์เขาจะมีหกสายเจ้าหญิงมีเจ้าชายฉันยังไงก็ได้ขอให้มีเธอ
ถูก เฉียบ นั่นแหละ โอ้โห เป็นกระเทยนั้นยากแสนลำบากเจ็บทั้งปากเจ็บทั้งตูดพูดไม่ได้วันทั้งวันมองหาแต่ผู้ชายทนไม่ได้เพราะปากอมไข่เอ่ย
เฮ้ย
ยิงอีกแล้ว
ก่อนอะไรก่อนจีบจีบหญิงนี่มึงไปพูดอะไรอย่างเงี้ย
กูเห็นหน้าเป็นกระเทยกูเลยตกใจ ใครเป็ดใครไก่อย่าคิดมาก
ให้เกียรติฉันด้วย
ทำไมหน้าเธอสวยอย่างนี้
ขอบคุณนะคะ
หน้าเหมือนรูปไข่เลยอะ
โอ้ยไข่อะไรคะ
ไข่กูเนี่ย
ไข่
เยอะๆเยอะๆอย่างนี้แหละเยอะๆ
เดี๋ยวเปิดโอกาสให้คุณลุงกับคุณคุณคุณป้าสิวเยอะข้างหลังนะ
ได้ได้
จีบกันก่อนเลย
เจรจาก่อนเลยจ้ะ
เดี๋ยวจัดการ
ขออภัยคุณชื่ออะไรบอกที
ไม่รู้จักเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะแล้วคุณมาพูดแบบนี้ได้ไงเราจะไม่รู้จักกันได้ยังไงคะคุณมาทำแบบนี้ได้ยังไงไม่เอาไม่เอาไม่ฟังไม่พูด
ผมอยากรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่นี้
ไม่ได้ไม่ได้กูบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะมายุ่งอะไรกับกูฮะกูไม่เคยไม่รู้จักกูก็ไม่รู้จักกับมึงมึงไม่รู้จักกับกูอ่ะ
อ้าโทษใจทางดำนักหนา ขอโทษทีผมมีธุระสำคัญ
เอาอะไรจะทำอะไรเนี่ยธุระอะไรของมึงอะธุระอะไรของมึงก็ทำสิมึงจะมายุ่งอะไรกับกูล่ะกูไม่เคยยุ่งอะไร
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
ร้องตรงไหนน่ะ
ฮะก็
ไม่มีจังหวะจากโคนเลย
อ้าวหนูคิดว่าพี่ถามหนู
ถามพี่กูร้องเพลง
เพราะเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนน่ะ
มานี่สิจ๊ะ ขอโทษทีนะ ทุกครั้งที่พี่ พี่ไม่เคยเป็นเหี้ยอะไรเลย ห้อยไห้ห้อยไห้
เออ
เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมนะ
ดีมาก
พี่คิดถึงเธอมากเลย
กูไม่นั่งแล้ว อย่าดมกูก็ไม่ดม
ดีขึ้นแล้วนะ อย่าเป็นอะไรไปนะ
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่อยากดังตอนนี้
ดังยังไง
เอาถ้ามึงตายไปลงลิเกคณะกูก็ดังไง อยากให้กูดังไหมล่ะ อยากตายได้อีกอยากตาย อย่าไปตายที่อื่นนะแต่มึงสัญญากูนะ
อุ้ยพี่
อุ้ยโอ้ยขอบคุณครับ โอ้ นี่ให้เกียรติแต่หน้าจะเกียรติท่ามึงเลย ขอบคุณพี่ก้อยนะครับ
ขอบคุณพี่ก้อยนะคะ
โถไม่คุณหน้าตาก็ดีรองเท้าไม่ใจเหรอ
เขาโหเอาแม่เอาแม่ไปไหนล่ะ
กลับบ้านแล้ว
กูว่าปวดเยี่ยว ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
พี่ก้อยมากๆนะครับไม่มีหอมแก้มไม่มีอะไร
อืมจะหอมทำไมอีกอ่ะ
อ้าวเขาให้พระเอกเขายังหอมกันเลย
มึงหอมกูนี่
เรียกคลื่นไส้ ผมชอบคุณ
จริงนะ
จริงๆครับ ผมขอได้ไหม
ขอ
เป็นพ่อผมเถอะ ผมอยากมีพ่อแบบนี้
ไม่ได้ ต้องไปเป็นเมีย
ได้ไหม ไปเป็นเมียใช่ไหมครับ
ใช่
ผมอยากจะร้องเพลงคู่กับคุณคุณพอจะร้องได้ไหมครับ
ได้แล้วหมดเลยเพลงคู่เพลงขี้เพลงเดียวเพลงตกร้องได้หมด
เพลงคู่เพลงขี้ คุณเบ่งขี้ได้เหรอครับ ลิ้นสีดวงไม่แตกใช่ไหมครับ ไม่แตกนะครับ มันจะไม่ใช่วันนองเลือดสำหรับเราสองคน
มันเป็นวันที่ดีที่สุด
ดีที่สุดนะครับ
จ้า
เหลืองอลาม สำหรับเราสองคน อยากจะร้องเพลงคู่
ได้
ขอขออภัยร้องยังวะ
ร้องอะไรที่ร้องเมื่อกี้อ่ะ
เอาเหรอ เอาเหรอร้องแล้วเหรอ
เปลี่ยนเพลง
อยากได้เพลงอะไร
ได้หมด
ลองลองชมดีกว่าลองชมดีกว่าลองชมเขา
ให้ใครร้องชมใคร
พี่ลองชมเขาดีกว่า
ให้พี่ร้องชมเขาเหรอ
เออต่างคนต่างชมได้ไหมล่ะ
ถ้าร้องชมมันจะต้องเป็นเพลงไทยเดิมเลยนะ
เหรอ
ร้องแบบพระเอกสุดที่รักไหม
อ่าได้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 
เผื่อน้องโน่ดูไลฟ์สดอยู่
ได้ได้ได้ลองลอง
เออเออเดี๋ยวนะครับน้องโน่โน่เข้ามาดูไลฟ์สดไหมครับเข้ามาดูไหม
ดูดู
ดูอยู่ใช่ไหมครับโน่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะลูก นะ พวกพี่พวกพี่อยู่กันได้
หลับ หลับให้สบาย
ไอ้เหี้ยยังไม่ตาย
อ้าวเหรอ
อยู่กันนะนอนโรงพยาบาลอยู่สบายๆน้องไม่ต้องคิดอะไร เอง อยู่โรงพยาบาลไปเดี๋ยวพี่อยู่กันแบบนี้นะเองลาออก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ฮะ
ครับพี่ พี่สาวกูไม่ได้เหี้ยฟันเหมือนกันเลย
ทอนมีมีบอกทอนด้วยสิบห้าบาท
อะไรพี่ พอสิบห้าบาทตาพี่เหมือนเมากัญชาว่ะ
โอ
ขอบคุณมากนะพี่โถไม่คุณไปขโมยตังค์ใครเข้ามาเนี่ยเดินมาให้กู
้
อุตส่าห์ลงทุนเอามาให้ตั้งยี่สิบบาท มิวสิกครับใคร หลบ โอ้ยโอ้โหเหี้ยตกใจหมด ก็ตกเข้ามาได้
เรา
งามเอ่ยเอ่ยงาม งามเงอ เงอ เอยเป็นหนักหนา ว่าดอกเอ้ย
ดอกอะไร
ว่าดอกเอ้ย เจ้าดอกตำแย ผิวเจ้าลายเหมือนตุ๊กแก อัปรีย ว่าดอกเอ้ย ว่าดอกเอ้ย เจ้าดอก ผักเบี้ย หน้าเจ้า มันตัวเฮีย จังไรเอ้ย
โอ้ดอกเอ๋ย โอ้ดอกเอ๋ย พอดอกพังพวยหล่อจริงๆได้หน้าหัว
เฮ้ย โอ้โหจิ๊บหายผัวนำมาแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ดูพี่ดูพี่พี่พี่หล่อถอกๆไงไม่รู้อ่ะ
เปลี่ยนก็ได้
พี่พี่พี่หล่อไม่ค่อยดีเปลี่ยนเป็นอันอื่นได้ไหมก่อนรวยฟังแปลกๆ
ได้ได้ โอ้ดอกเอ๋ย โอ้ดอกเอ๋ย พอดอกจำปี หล่อจริงๆในหน้านะ
โอ้โหโอ้โห เหี้ยไม่ใช่หนังเป็ดหนังไก่หน้ามาร้องเลย ไอ้หนังเลยเหรอ ไอ้หน้าหนังเลยเหรอ
พี่ไม่ฟังก่อนล่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเยี่ยวได้แล้วนะ ร้องไปนะ หมดแล้วว่าดอกเอ๋ย ว่าดอกเอ๋ยโธ่เอ๋ยนะอีดอกทอง มึงด่ากูอ่ะ
ไม่ด่าหลวงพร
มึงควรส้นตีนอ่ะ
รักหลอกจึงหยอกเล่น
รักหลอกจริงหลอกเล่น
จริงนะ
จริงๆจ้ะ
ต้องจูบกันไหมต้องจูบ
พี่ขอหอมสักที
เออ
ได้ไหมจ๊ะ
ได้
ขอหอมสักหนึ่งทีแล้วนะ รัวมอน เอาเอาอะไรอะ เอาอะไรอะ มึงเอาจริงเหรอ มึงเอาจริง มึงเอาจริงเปล่า
อะไร
อีนัตตี้กูพี่มึงนะ ไอ้เหี้ยมึงเงี้ยมึงมึงยาวอ่ะ กูที่มึงกูคนดูอ้วกแตกเหรอวะ ไอ้เหี้ยแค่กูเล่นด้วยนี่กูก็ขึ้นไส้แล้วนะ
หอมไหมล่ะ
ก็หอมหอมแก้มไม่ได้มึงจะเอาปากเข้ามาทำไมอ่ะ
เอา
ไอ้เหี้ยแล้วฟันปลอมเป็นแมงด้วยกูรังเกียจ ยี่กูไม่เอาหรอก
หอมก่อนเลย
อะไร
หอมก่อน
หอม
ไอ้เหี้ยพอผัวไม่อยู่แล้วก็งงแง หอมที่หนึ่ง ทำอะไร
ปวดขา
มึงทำอะไร
ปวดขาเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่รีบทำมือมีเดี๋ยวกูช่วย
อะไรก็ไม่รู้
หนูอ่อน
หยอกกันไง ใส่สีเดียวกันเลยนะ
ไม่ได้นัดกันเลยนะเนี่ย
เป็น เนื้องอกกันแน่ๆเลย
เนื้อคู่
ขอบคุณคุณมากเลยนะจ๊ะ
น้องสาวเหรอ
จะจ้องอีกนานไหม
แบกรักมานานมานาน
ว้าว
แสนนานเต็มที่อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้
น่ารัก อ้าวว้าวว้าว
ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งงอยเหงา เห็น นิดเงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน เลี้ยวหามองใครสักคนจวบจนมาพบ ที่ยามแรกเจอก็คิด มา บางวันยิ่งโหยหา ให้ใจ รู้ว่าคนนี้ชะตาต้องกัน
เป็นเธอได้ไหม
เป็นเธอได้ไหม
ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน
เก่าเก็บแค่ไหนแต่ดวงใจก็ ยังแสนหวาน
เมื่อเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเราเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ่นหลอกใคร
ถ้าหากเธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ
ร้ายดี รักเธอจนตายจากกัน
เป็นกูได้ไหม
เธอได้ไหม
พี่จะเต็มใจ
ขอร้อง
รับรัก
หลอก
ชายอย่างฉัน
เก่าเก็บแค่ไหนแต่ดวงใจก็ยังแสนหวาน
เมื่อเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบกรัก มานานเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ่นหลอกลองให้
ถ้าหากเธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ
ร้ายดียังไง รักเธอจนตาย จากกัน
เมื่อรักเข้าใจในรัก ทั้งคู่ จึงโอบกอด
ตีฟิสิกส์ได้ยังไง
จูบไป
แหม เชื่อใจไม่ได้จริงๆ
ประทานโทษโปรดเถิดหัวใจพี่เกิดรักหลุด
จริงหรือเปล่า
ขอทวนความคิดเป็นมิตรของคุณใช่จะเครื่องคุณขัดขืน
ว่าอย่าเลยอย่ามันน่าเกลียดขอร้องอย่าเฉียดมาชิด ขอรวมความหวังสร้างชีวิตน้องกลัวนอนคิด ขอคืน
ฮะ ฮะ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
มีอะไรจ๊ะ
มีอะไรหรือเปล่า
มองเห็นสร้อยเพชร เม็ดเผา ขอยืมสักคราวเดียวคืน
มีอะไรเปล่าจ๊ะ
ขอ
ที่จะต้องบวชเจ้าแผนตัดสินใจ อยากได้เงินไปบวช ดูสิครับว่าเจ้าแผนจะทำไงต่อไป